สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติวิทยาศาสตร์ปทุมธานีนะครับวันนี้เราจะมาดูกันครับว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะครับ เริ่มแรกนะครับหลังจากนั่งรถปวดปวดหลังมานะพวกเราก็ต้องมานั่งรอกันที่หน้าทางเข้านะครับหลังนั้นนะครับครูก็จะปล่อยให้พวกเราเดินเข้านะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่เข้าจากทางข้างบนนะให้เราเดินลงมาข้างล่างแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับจุดแรกที่จะมีก็คือเป็นชื่อนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกครับผมก็เดินพูดมั่วๆไปนะนี่ก็อะไรไม่รู้แล้วนั้นนะพวกผมก็เดินกันต่อมานะครับจะมาถึงโซนที่มีชื่อว่า เอ่อพลังงานเพื่อคุณภาพชีวิตทุกคนอะไรสักอย่างนะครับ Energy for your life อะไรสักอย่างผมก็เดินเข้ามานะครับแล้วก็เห็นว่านี่มันสวยๆดีนะครับแล้วนักวิทยาศาสตร์เราก็มีอะไรจะพูดเล็กน้อยนะครับ
อันนี้ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่แบบศึกษาเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าครับคนแรกนิโคลาเทสลาครับค้นค้นพบไฟฟ้ากระแสสลับครับ คนที่สองโทมัสอัล
ด้วยความที่คลิปเวลามันน้อยนะผมก็เลยปล่อยให้เขาพูดไปแบบไม่มีเสียงแล้วกันนะครับก็เสียใจด้วยนะครับท่านนักวิทยาศาสตร์ของพวกเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนต่อไปเลยนะครับอันนี้คือผมก็เดินเล่นในโซนนี้อยู่สักพักหนึ่งนะครับหลังนั้นครับเราก็เดินออกมาโซนต่อไปนะครับโซนนี้คือโซนเกี่ยวกับหนังการถ่ายทำหนังอะไรสักอย่างนะครับผมก็เดินเข้าไปดูนะครับว่ามันมีอะไรนะครับ หลังจากที่เดินมั่วๆมึนๆนะครับนี่คือรางวัลออสการ์นะครับส่วนนี้คือรางวัลลูกโลกทองคำซึ่งผมก็ไม่รู้มันแตกต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าก็เล่นกันเลยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็น ผมก็เดินมาสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นอะไรม่วงๆอะไรไม่รู้ผมก็เลยเดินมาอีกนะครับแล้วก็เจอกับห้อง green screen นะครับผมก็เลยต้องขอเล่นนะครับด้วยการไปแต่งตัวนิดนึงนะครับนี่ผมก็แต่งตัวเป็นกำนันนะครับแล้วผมก็ เล่นเล่นเล่นนะครับแล้วก็อะไรสักอย่างนั่นแหละเออ เราไปโซนอื่นต่อไปนะครับหลังนั้นให้เราเดินตรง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 มาแล้วหลังนั้นเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาเสร็จเดินเดินเดินแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ขึ้นลิฟต์นะครับไม่รู้จะบอกทำไมเหมือนกันครับ ขึ้นลิฟต์มาเราก็จะมาเข้าสู่โซนที่สองนะครับหรือชื่อว่าโซนอะไรสักอย่างนะครับที่มันขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้นะครับน่าชื่อมาม่าลูซี่นะครับซึ่งเป็นรูปปั้นที่เก่าแก่สุดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเราก็ไปโซนต่อไปเลยกันนะครับนี่ก็เป็นกระจกนิวเคลียร์แล้วผมก็เดินนะครับซึ่งความโซนนี้น่าเบื่อก็เลยขึ้นไปโซนอื่นดีกว่านะครับ ต่อไปโซนนี้นะครับคืออีกโซนหนึ่งนะเป็นชั้นสามนะครับซึ่งมีอะไรน่าสนใจกว่าห้องที่แล้วมากกว่านะผมก็เลยลองเล่นดูนะวันนี้เป็นอะไรสักอย่างที่เรียกว่ากระซิบกระซิบนะพวกผมก็ตะโกนด่ากันตะโกนด่ากันนะครับ หลังจากที่ด่ากันเสร็จนะผมก็เลยเบื่อแล้วก็ลงมาดูนะนี่ก็เป็นอะไรพลาสมาสักอย่างที่แตะๆมันมีไฟฟ้านะเท่ดี อันนี้ก็เป็นทดสอบเกี่ยวกับแรงเสียดทานอะไรรถไฟอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็เล่นไม่เป็นนะครับ อันนี้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ หลังนั้นที่ผมเล่นมั่วๆสักพักหนึ่งเราก็ไปโซนต่อไปดีกว่านะครับ โซนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะแต่น่าจะเกี่ยวอะไรสักอย่างกับเทคโนโลยีของประเทศไทยสักอย่างนะเพราะผมเห็นมีแต่ไทยไทยไทยนะวันนี้ก็จะเป็นต้นไม้พูดได้นะครับผมก็เอามือไปสัมผัสกับต้นไม้พูดได้นิดนึงนะครับหลังจากนั้นเราก็เดินมาต่อนะครับจนผมเห็นนี่นะครับผมชอบเรื่องโมเดลแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นโมเดลเกี่ยวกับอะไรสักอย่างพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเมืองยุคโบราณสักอย่างนะผมก็เดินเล่นกันต่อจนมาถึงนี่นะครับทดสอบแผ่นดินไหวอะไรก็เล่นๆสักพักหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเราก็เดินกันต่ออีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในสักอย่างผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมชอบมากนะเป็นเกี่ยวกับเขื่อนนั่นเองนะครับโอเคซึ่งโมเดลมันสวยนะครับแล้วผมก็ขี้โม้อะไรวุ่นวายไปนะครับนี่ก็จะเป็นการผมจะพยายามจะขี้โม้นะครับแล้วก็อวดว่าตัวเองเก่งนะครับด้วยการบอกว่านี่นะครับน้ำมันไหลมาตามนี้เปลี่ยนเป็นพลังงานแล้วก็ส่งไปนะครับโอเค หลังจากที่พูดเสร็จนะผมก็มาเจออันนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรให้สร้างบ้านกันแผ่นดินไหวผมก็เลยอยากจะโชว์นะครับด้วยการพูดหลักอะไรสักอย่างมั่วๆนะครับแล้วก็หวังว่ามันจะไม่พังนะครับ หลังจากที่บ้านผมพังเละเทะนะเราก็มาโซนต่อไปเลยแล้วกันนะเป็นการแก้เกอร์โซนนี้นะครับชื่อเอ่อชื่อโซนอะไรสักอย่างนะครับซึ่งผมก็ <laughs> จำไม่ได้แล้วกันนะครับแต่ว่านี่ครับนี่มันมีให้เราเต้นนะครับนี่ครับให้ผมจำลองเป็นหุ่นยนต์นะผมก็เต้นโชว์ซะหน่อยนะนี่เป็นสเต็ปหนึ่งอ่าเอาไปเออเออโยโยโอเคนะครับหลังนั้นเราก็เดินมาออกมาแล้วก็จะมีปราสาทเครื่องบินอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับพวกผมก็อะไรไม่รู้นี่ครับแล้วก็ผมก็มีเครื่องบินหลายๆลำเท่ๆสวยๆนะโมเดลตึงๆทั้งนั้นนะผมก็อยู่ตรงนี้ค่อนข้างนานนะเสียเวลาไปกับการนั่งด้อมๆมองๆเครื่องบินนะครับอยากจะได้กลับบ้านสักลำหนึ่งนะครับแล้วผมก็นี่โอ้โหเรือเรือก็ขี้โม้พูดอวดๆพูดมั่วๆไปนะครับ โอเคนะครับ หลังนั้นนะพวกผมก็ขึ้นมานะครับในโซนต่อไปนะครับอันนี้ชั้นที่หกแล้วนะครับก็คือชั้นสุดท้ายกันแล้วนะครับซึ่งเป็นชั้นที่ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเป็นการเทคโนโลยีและการแกะสลักนะครับก็เป็นภูมิปัญญาไทยโบราณมีหนังตะลุงมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะเพราะมันมีเอ่อแก๊งมาถ่ายคลิปนะครับแล้วผมก็ถ่ายอยู่ด้วยผมก็เลยแบบไม่อยากไปกวนเขานะผมก็เลยถ่ายอะไรมาได้ไม่ค่อยมากนะครับแล้วก็ผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วจริงๆนะครับนี่ก็เดินไปเดินมาวนไปวนมาไปวนมานะครับแต่ไงนะครับสุดท้ายนะครับวิดีโอของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมมากๆเลยนะครับและหวังว่าเราได้เจอกันอีกนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมจะส่งให้โรงเรียนดูนะครับแต่ว่าคลิปเขาให้เวลามาแค่ห้านาทีผมก็เลยไม่รู้ว่าห้านาทีนี้จะทำอะไรได้นะแต่ว่าอยากดูคลิปเต็มดูในช่อง YouTube เข้าไปแล้วครับเจอกันทุกคน